สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ หลังจากบ่ได้อัปเดตไปหลายมือครับห่างหายไปหลายมือครับ ไป งานครับงานน้องชายครับน้องชายเสียครับ งานสีดำครับ หลังจากทำบุญเพิ่นแล้วครับ สูญเสียคนที่ฮักน้องชายครับ มันมีโรคประจำตัวครับป่วยก็เลยเสีย เหมือนกับทำบุญให้เพิ่นครับ จากห่างหายไปหลายเป็นอาทิตย์กว่าครับ กลับมาอัปเดตพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องนี่ละ ทุเรียนรอบนี้ครับพี่น้อง รอบนี้อาจสิ ดูแลบ่มาแรงบ่ได้เต็มที่ปานใดครับนอกจาก น้องเสียแล้วก็พ่นยาบ่ทันครับพี่น้องรอบนี้ใบก็สิบ่งามปานใดครับ รอบกำลังยอดไหลครับกำลังยอดออกครับพี่น้อง รอบนี้สิ อีกประมาณ สี่ห้ามื้อนี่นะครับอาทิตย์หนึ่งก็สิใส่แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับพี่น้อง แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นี่สูตรนี่สำหรับทุเรียน จะสะสมอาหารจะเอาดอกนะครับ จะเอาดอกในปลายฝนต้นหนาวนี่แหละครับพี่น้อง อีกก็ประมาณถ้าเขาใส่แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ช่วงเมนี่ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเขาสิเริ่มใจครับพี่น้องช่วงนี้บ่ทันอยากใส่เงินนะครับฝนมันเลงแห้งครับ ฝนมันตกแห้งอย่ามันไหลครับอืมก็อยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับใบก็สิประมาณ เริ่มเป็นรูปดาบนะครับพี่น้องก็สิใส่ครับ ใบมันยังไงนะครับ ปกติ บางสูตรนะครับสูตรนี้สำหรับทุเรียน จะเอาดอกนะครับพี่น้องสำหรับทุเรียนใหญ่สิเอาดอกเอาผลครับ สำหรับทุเรียนหน่อยกับบ่จำเป็นครับบ่ต้องใส่ครับสูตรนี้บ่ต้องใส่ครับ เนื่องจากราคาก็ค่อนข้างสูงครับแปดยี่สี่ยี่สี่ก็สิสูงกว่าหมู่ เฮาก็สำหรับทุเรียนเฮาสิเอาดอกครับใส่บ่เกินประมาณสองครั้งครับ ใส่แล้วถ้าปลายฝนต้นหนาวสะสม สะสมอาหารให้ใบเฮาสมบูรณ์เขียวเข้ม บ้านเฮาก็ยังสิมา ทำความสะอาดตัดหญ้ากวดโค่นครับถอยน้ำเอาดอก สูตรนี้ครับพี่น้องบ่ได้โสบสารนะครับพี่น้องนี่ สูตรนี้บ่ได้โสบสารนะครับ สูตรนี้เฮ็ดธรรมดาครับสะสมอาหาร สะสมอาหาร ถอยน้ำ หยุดน้ำ กวดโค่นแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เปิดตาดอกช่วยทาง ทางใต้ท้องกิ่งครับพี่น้องเบิ่งอากาศอากาศก็ต้องเป็นใจน้ำครับฝนก็ต้องหยุดน้ำถึงที่ เฮ็ดดอกได้นะครับพี่น้องสำหรับทุเรียน มือใหม่ ไอ้จูนี่กับมือใหม่ครับบ่ได้โสบสารจักเทียครับพี่น้องถามว่าโสบสารจังไหน เรื่องนั้นตอบบ่ได้ครับเพราะว่าบ่ได้เคยเฮ็ดจักเทียครับแล้วก็บ่ทันอยากเฮ็ด เพราะว่าแต่เฮ็ดธรรมดาไปก่อนครับทุเรียนทั้งยังสาวอยู่ครับ ทุเรียนสาวกับทุเรียนอยู่นี่ก็ห้าปี สามเดือนครับพี่น้อง สองปีมากก็เฮ็ดธรรมดาแหละครับบ่ได้สูบสารครับสะสมอาหาร แปดยี่สิบสี่ สะสมสะสมอาหารไปสองครั้งสมมุติว่าเขาสะสมช่วงนี้ครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเสียเบิ่งใบมัน ครับ เดี๋ยวเสียเบิ่งใบ ถ้าถ้าใบขนาดนี้ครับพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าใบเป็นรูปดาบแล้วก็เพศสลาดถ้าหาสะสมช่วงนี้ อีกประมาณสิบวันใบเฮาก็สิ เริ่มแก่เริ่มเขียวเข้มก็สิเพราะว่าอีกสิบ ใส่ปุ๋ยไปช่วงนี้ครับ ใบเฮาก็สิ ไปสะสมอาหารช่วงใบแก่ผู้ลางคนก็ใส่ยอนยอดแดงครับแล้วแต่สูตรแต่ละสวนนะครับพี่น้องผู้ลางคนก็ใส่ตอนยอดแดงเพื่อบอกใบบ่ให้ใบใหญ่ หลายๆสูตรครับพี่น้อง เนื่องจาก ติดภารกิจก็เลยบ่ได้ใส่ครับพี่น้องอืมก็สิใส่ตอนนี้ละเป็นรูปดาบนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละใส่ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่ามันออกวันไล่ๆกันครับก็สิ ไล่ๆกันนี่แหละครับพี่น้องสูสีกันมาใส่ช่วงนี้เพราะว่าใส่ทางดิน ประมาณอีก สิบวันมันถึงจะดึง มาหายอดมาปรุงอาหาร สะสม เฮ็ดให้ใบเฮาเขียวเข้มครับพี่น้อง ต่อไปเฮาก็ ถ้าปลายฝนต้มหนาวช่วงใบแก่เข้มเฮาสิแต่งแขนง หยุดน้ำเอาดอกนะครับพี่น้องนี่ล่ะ เทคนิคดีๆก็เอามาฝากพี่น้อง สำหรับทุเรียนครับพี่น้อง มือใหม่นี่ก็มือใหม่กันครับพี่น้องสำหรับสูตรนี้พี่น้องบ่ต้องใส่ครับสำหรับทุเรียนใหม่ ทุเรียนสาวทุเรียนน้อยๆบ่ต้องใส่ครับสูตรนี้สำหรับเฮาเสียวดอกครับพี่น้องแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับพี่น้อง นี่ครับใบสุดนี่กำลังสีเขาเอิ้นว่ายอดแดงเป็นหางปลาทูครับ บ่ฮู้ว่าสีคุ้มในซ้ำไหนนะครับเพราะว่าฝน เร่งครับ สีดพ่นยา ครับ สีดยากครับเพราะว่าฝนเร่งแห้งนะครับช่วงนี้ นี่ว่ามันสิคุ้มในซ้ำใดครับแต่ว่าสูตรแรกนะเขาคุ้ม ผ่านนะครับสูตรนี้ก็ต้องให้ได้ บ่ได้เต็มที่ก็ให้ต้องให้ได้สมบูรณ์ในจังหน่อยนะครับพี่น้อง นี่กำลังเขาเอิ้นว่าเป็นรูปดาบนะครับพี่น้องยอดแดงพ่นไป นี่ครับเอิ้นยอดแดงเป็นรูปดาบนี่ต้องพ่นให้ได้ครับนี่ ช่วงนี้รักษาใบสุดนี้ให้ได้ครับ ช่วง เสียใบสุดที่สองครับพี่น้อง ใบที่สองเห็ดสมบูรณ์ได้นี่ ตอนเอาดอกก็สิง่ายนะครับพี่น้อง เพราะว่า ในสถานการณ์แบบฝนเล็งช่วงนี้แหละครับพี่น้อง นี่ละ ทุเรียนจังว่า ถ้าเขาจังหวะเขาได้เขาพ่นใบได้ดูแลได้มันก็สิง่ายครับพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นยอดออกมาแล้วแบบนี้ก็ถือว่า บางบางต้นก็เริ่มบานนะครับนี่ บางบางต้นสีดบ่ได้ก็ใบบิดใบงอเพียจักจันครับเพียไฟ ไฟแดงนี่นะครับพี่น้องนี่ บางใบนี่ครับนี่ลักษณะแบบนี้ เกิดจักจั่นครับนี่ใบออกมางอๆนี่นี่แหละ คือพ่นแล้วกับฝนตกนะครับพี่น้องเอาเอาบ่ทัน มันก็สิ ใบก็สิบ่ บ่สมบูรณ์เต็มที่นะครับเบิ่งแล้วสุดนี่ เอาได้มั่งบ่ได้มั่งแต่ว่าเราก็ต้อง คุ้มให้ได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับพี่น้อง เพราะว่าสุดนี่ก็เป็นสุดที่สำคัญครับ อืม บางก็อีกนี่เนี่ยนี่ประมาณอีกอาทิตย์นึงนี่นะครับใส่แปดยี่สิบสี่ครับ เบิ่งฝนมันเลงแห้งนะครับช่วงนี้ ฝนมันเลงก็มีปัญหา พ่นยาพ่นแมลงบ่ได้ตาม ที่ต้องการนะครับพี่น้อง ทุเรียนเฮาครับ บ่ต้องกังวลเรื่องอื่นครับ นี่ขอให้รักษายอดสุดแต่ละรอบแต่ละรอบให้ได้ครับเพียจักจั่นเพียไฟไล่แดงนะครับพี่น้อง บ่ต้องกังวลครับม่วนอื่นว่าเสียติดลูกได้บ่ นี่ขอให้รักษาแต่ละสุดแต่ละรอบได้ครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ เห็นใบใหม่ๆว่ามันอย่างไรครับ ใบใหม่ๆก็เนี่ยจากรอบก่อนเพียจักจั่นคุ้มได้แน่บ่ได้แน่ ยอดออกบ่พร้อมกันกะใหม่ครับนี่ก็เป็นใบบ่สมบูรณ์บัดนั่นแหละครับพี่น้อง ปัญหาหลักครับเพียจักจั่น ถ้ารักษาใบใดใบก็สิงามสมบูรณ์ นี่ จังว่ารอบนี้ก็ คุ้มใบใดก็สิประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องเบิ่งแล้ว เพราะว่า เพราะว่าใบออกมากับบิดบิดใหม่ๆนะครับพี่น้องนี่ ใบสุดที่สอง ครับใบที่สองอ่ะ ถือว่ากับสุดแรกก็มีร่องทงไว้แล้วว่าง่ายๆสุดที่สองกะ นี่แหละครับฝนมันเลงหลายนี่แหละอ่า เดี๋ยวมันฝนมันเลงหลายฝนยากับบ่นี่แห้งเอาบ่อยู่ ครับ ฝนจังหวะบ่ได้นะครับพี่น้องนี่แหละ ทุเรียน ขอให้รักษายอดได้ครับเดี๋ยวได้สิเบิ้งสวนข้างๆกันครับ เพิ่นบอกบอกเพิ่นสีทุเรียน ช่วงใบออกยอดออกนี่ครับรักษายอดได้ได้ครับสุดนี่นี่ หางปลาทู่เขาเอิ่น รักษาดีๆครับยอดกำลังออก ดีแห้งเลยครับพี่น้องนี่สวนกลางกันสวนเสียกายนี่ นี่แตงงาแตงงาไว้ยอดก็ออกไว้ครับพี่น้อง นี่ นี่ละ คือทุเรียนสวงนี่ต้องรักษาเพียจักจั่น เพียไฟไล่แดงให้ได้นี่แหละครับพี่น้องสวนติดกันนะครับ มีหยังก็แนะนำปรึกษากันนะครับพี่น้องนี่ คืออยู่นี่กำลังยอดออกแดงกันครับพี่น้อง นี่ละ ยอดออกแดงๆนี่ครับพ่นให้อยู่ครับพี่น้อง พ่นบ่อยู่เอาว่าท่านกันยาก ทุเรียนเรื่องอื่นเอาไว้ที่หลังครับ รักษายอดแต่ละรอบให้ได้ครับ รอบนี้ก็สิใส่แปดยี่สี่สำหรับทุเรียนใหญ่เด้อครับพี่น้องบ่แม่นว่าสิใส่ได้ทุก ทุเรียนหน่อยบ่ต้องใส่ครับทุเรียนหน่อยใส่หกสามสามเก้าสามสามก็ได้ครับ สลับกันครับอินทรีย์เคมีครับพี่น้อง สูตรนี้สำหรับทุเรียนใหญ่สิเอาดอก เอาผล สิบมือข้างสิบห้ามือข้างแล้วครับตัวนี้สิใส่ไปนี่ก็ ถ้ามันปลายเข้าใส่ไปสะสมอาหาร ใบออกมาใบรุ่นนี้ก็สิสะสมอาหารใบก็สีเขียวเข้มครับอาหารเสริมทั้งใบก็สีที่เก่าครับทุกอาทิตย์ สิบวันช่วงนี้ก็สิสิบมือครับ เนื่องจากภารกิจ ยัง บ่ทัน แล้วบ่ทันสมบูรณ์ครับนี่ ก็ถือว่าใบสุดแรกก็เขียวเข้มครับสุดสองนี่ก็สิ พยายามคุ้มเต็มที่นะครับพี่น้องยอดกำลังแดงนี่ แต่ว่าจะออกบ่พร้อมกันปานใดครับรอบนี้ เนื่องจาก ถ้าถือเห็ดออกยอดพร้อมกันได้นี่ก็ สมบูรณ์นะครับพี่น้อง ถ้าเห็ดยอดสุดสองออกได้นี่สมบูรณ์ครับเห็ดทุเรียนนี่มันเป็น ถือว่า เห็ดใบแต่ละรอบนี่ยากยากครับพี่น้องถ้าเห็ดออกได้พร้อมกันนี่ ยอดแดงมาพร้อมกันเลยนี่ ถือว่า สุดยอดนะครับถ้าเห็ดแต่ละรอบออกมา รอบ พร้อมกันยอดแต่ละรอบสุดยอดครับ การเห็ดใบทุเรียนครับ สำคัญครับพี่น้องแต่ละรอบนี่คุ้มยอดให้ได้ บ่มีหยังครับพวก พวกอันนี้แหละครับ เพียจักจั่นปัญหาหลักร่องลงมากับเพียไฟไล่แดงนี่แหละครับ ถ้ารักษายอดบ่ได้กับบิดใหม่ไปครับพี่น้องสีตามรอบครับ ขอให้เป็นยอดแดงอย่าล่อครับพี่น้อง ยอดแดงมาสีเลยครับพี่น้อง อืมอย่าล่อครับอย่าล่อว่ามันเข่าบ่ถ้าสวนได้บ่เข่า ยอดแดงออกมาบ่เข่าบ่บิดบ่งอก็ถือว่า สำเร็จไปนะครับ แต่ละรอบ ถ้าเข่าแล้วก็คือนี่แหละครับพี่น้องนี่เข่าฝนตกเล็งๆเหมือนนั้นสีดกับบ่ทันอยู่ ใบใหม่ใบงอครับพี่น้อง นี่แหละ ทุเรียนครับนี่ถ้ายอดแดงมานี่พ่นเลย อยู่ครับพี่น้อง อืม นี่เพื่อเพื่อกับสิได้พ่น เบื้องหลังกับสิได้พ่นอาจจะพ่นตอนเย็นนี่พระเจ้าหรอครับเบื้องแล้ว เบื้อง ถ้าพ่นแล้วนี่ฝนตกนี่ ต้องหาตัวสารจับใบดีๆครับพี่น้อง ถ้าฝนถ้าพ่นแล้วสองสามชั่วโมงฝนมากๆก็ถือว่า ดีครับพี่น้อง ปัญหามันครับ บางทีเขากับกะบ่ถือ พ่นแล้วฝนบ่มากก็ดีครับฟุกบ่เปลืองยา พ่นแล้วฝนมาห้ามก็เปลืองไปอีกครับพี่น้องแต่ละรอบครับพี่น้อง ม้วนนี่ก็ยอดกำลังออกครับพี่น้องยอดแดง หลังจากห่างหายไปหลายมื้อครับบ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็บ่ได้เข้าสวนครับเป็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับสิ ไปงานน้องชายครับนี่ละ ครับเฮาผิดพลาด ไปเทื่อนึงเที่ยเฮาบ่ได้มาแค่ สามสี่ มื้อแล้วอาทิตย์หนึ่งนี่ใบต่างเลยนะครับพี่น้อง อืมนี่ มันก็สิได้มีผลกันเชื้อรานำ ผลการเชื้อรา เพียจักจั่น ถ้าเราอยู่สวนเราสิย่างเบิง สองมือ บ่เกินสองมือ เว้นวันก็ย่างเบิงนะครับพี่น้องนี่ ก็หลายมือแน่มันก็ใบก็สิได้บิดงอครับ ทุเรียนนี่มันสำคัญตอนยอดแดงเลยครับพี่น้อง เรารักษาได้ก็คือช่วงยอดแดง ใบแก่มากกับบ่ได้ยากแล้วครับนี่ยอดกำลังออกกำลังไหล ครับ แต่ดูแลได้อยู่แต่ว่าผมสิบ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเบิ่งยอดแล้ว ก็จะเดี๋ยวจะหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใบก็โอเคแหละครับรอบนี้ ยังก็หลายครับ พวกนอกจากเข้าบ่ได้ดูตอนเนี้ยนะครับพี่น้อง นี่ ขอให้ใบมันเขียวเข้ม สะสมอาหาร ใส่แปดยี่สี่ ไปแปดยี่สี่ไปประมาณ สุว่ารอบนี้ประมาณอีกประมาณสี่หามือก็ใส่ครับเบิ่งฝนก่อนครับ ถ้าฝนตกเรียงแห้งแล้วก็บ่อยากใส่ครับ จืดเร็วครับ ใส่แล้วเนี่ย ครับใส่แล้วฝนงาดฝนหยุดนั่นหดเอาแห้งดีครับหดแล้วก็ใส่แล้วก็หดให้มันละลาย ครับ แล้วก็ปุ๋ยก็สิบ่ละลายไปเร็วครับถ้าฝนตกแบบ ฝ่าหัวนี่ก็บ่ไหวครับละลายเร็วครับจืดเร็วนะครับพี่น้อง อืมถ้าใส่แล้วเนี่ยหดเองนี่แห้งดีแห้งครับพี่น้องนี่ ฝนตกมันตกแห้งนะครับช่วงนี้โอ้ย มันมันตกจน ตกใจครับตกหลายครับตกจนบ่เห็นแดด ครับถ้าทุเรียนตกฝนตกแล้วบ่เห็นแดดนี่ก็ เสียเลยครับพี่น้องพอเสียกับ ใบเฮาบ่ขึ้นบ่ซื่นครับบ่เขียวเข้มนะครับพี่น้อง ครับ สูตรนี้สำหรับทุเรียนเสียดอกด้วยครับพี่น้องทุเรียนหน่อยบ่ต้องใส่หรอกครับ ทุเรียนเสียเอาดอกสะสมอาหาร นี่ครับ ตัวนี้ก็ดูแลกันไปครับสูตรนี้สำหรับ ทุเรียนเสียเอาดอกสะสมอาหารนะครับสำหรับทุเรียนหน่อยก็ใส่เป็น หกสามสามเก้าสามสามก็ได้ครับอินทรีย์เคมีครับอืม ตัวนี้สำหรับทุเรียนเฮาเสียเอาดอก สะสมอาหาร เฮ็ดให้ใบเฮาเขียวเข้มสะสมอาหารไปใส่ตองกิ่งครับพี่น้อง พี่น้องว่าคือใส่ไว้นะครับพี่น้อง กะเฮาใส่ไว้มันก็มี เปอร์เซ็นต์ ครับเกิด เฮาใส่ไปแล้วใบเฮาแก่เขียวเข้ม ฝนเบิด ฝนบ่มาพายุบ่เข้านี่ เฮาก็สิได้กวาดโค่นเอาดอกนะครับพี่น้อง มันก็มีความเสี่ยงแล้วก็ เฮาเสี่ยงทุกทุกอย่างเฮาก็มีความเสี่ยงเบิดล่ะครับ บานถ้าเฮาสิไปใส่ตอน ซาซาลาลาใบเฮาเพศสลาดแล้วแก่แล้วเฮามาใส่ มันอาจสิซ่า จังหวะของเฮาอาจสิบ่ได้ถ้าเฮาใส่ไปแล้วนี่ฝนบ่มาฝนขาด ขาดช่วงปลายฝนต้นหนาวเฮาก็ทำดอกได้เลยครับพี่น้องเพราะว่าสูตรนี้ บ่ได้สูบสาร บ่ได้สูบครับ ตัดหญ้ากวดโค่นออก ถอยน้ำแค่นี้ครับเปิดตาดอกซอยครับ สำหรับทุเรียน เสียวดอกครับพี่น้องสูตรนี้ แล้วแต่สูตรครับ มีหลายสูตร เกษตรทฤษฎีใหม่ก็เคยเฮ็ดแบบนี้ครับแต่ว่าสวนผู้อื่นมันกับผู้ลางคนมันก็บ่ใส่แล้วแต่นะครับ ผู้ลางคนก็โสบสารก็บ่ใส่ครับแล้วแต่ครับ มันหลายสูตรครับแต่ละสูตรสูตรเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ สะสมอาหารแปดยี่สิบสี่ใส่ไปประมาณสองรอบ ให้ใบเขียวเข้มถอยน้ำกวาดโคน เปิดตาดอกซอยครับฮอร์โมนครับ ฮอร์โมนนี่ก็สิมีตัวเปิดตาดอกแล้วก็กอแก้วฉีดเสริมครับใต้ท้องกิ่งถอยน้ำครับ เดี๋ยวหอดย่ามนั่นสิกวดโคนสิลงให้พี่น้องเบิ่งหมดล่ะครับปีนี้เฮ็ดเป็นคลิปเป็นคลิปไป ช่วงนี้ก็สามารถใส่ได้ครับถ้าถ้าทุเรียน สิเอาดอกเอาผลครับใส่ไปใส่ไปประมาณ มันก็สิ ทุเรียนใส่แต่ละรอบก็สิบมื้อครับมันยังสิขึ้นไปหาใบหาอย่างใดคือให้มีอาหารต่อเนื่องนะครับ เอ่อ ถ้าเอาใส่สิบมื้อมันก็สิมีอาหารไป กินไปเลี้ยงอยู่ประมาณสิบวันต่อเนื่องสิบมื้อสิบห้ามื้อแล้วแต่ครับ ถ้าเดือนหนึ่งนี่ก็ถือว่านานนะครับสำหรับทุเรียน สิเอาผลผลิตนะครับอืม เดือนหนึ่งถือว่านานครับสิบห้ามื้อก็กำลังตั้งดีครับ ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ